สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ชมครับ การประชุม BRF หรือ Belt and Road Forum หรือการประชุมในภาษาไทยที่เรียกว่าเวทีข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นที่นครปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คือนายเศรษฐาทวีสิน จะได้เพิ่มความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนและทั่วโลก ในโอกาสนี้จะได้พบหารือกับผู้นำและบุคคลสำคัญของจีน ทั้งนี้ก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ความเป็นหุ้นส่วน ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังจะได้เดินทางต่อไปยังราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน คณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอาเซียน GCC Summit ครั้งที่ 1 ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนและเหล่าสมาชิกรัฐอ่าวอาหรับเลยทีเดียวนะครับ
นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมเวทีข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางครั้งที่ 3 และเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศในหลากหลายมิติทั้งด้านการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และด้านวัฒนธรรม โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุม High Level Forum ภายใต้หัวข้อ Green Silk Road for Harmony with Nature เส้นทางสายไหมสีเขียวเพื่อความกลมกลืนกับธรรมชาติ ซึ่งนายกรัฐมนตรีชื่นชมความสำเร็จในโอกาสครบรอบ 10 ปี ของข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทาง Belt and Road Initiative หรือ BRI พร้อมเน้นย้ำแนวคิดความเชื่อมโยง เป็นนกลไกสำหรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งจำเป็นในการขับเคลื่อน BRI ไปสู่ความร่วมมือสายแถบและเส้นทางคุณภาพสูง เพื่อการพัฒนาและความรุ่งเรือง โดยไทยมุ่งมั่นจะนำบทเรียนจากโครงการนี้ไปเป็นแนวปฏิบัติในการวางแนวทางการศึกษาและแผนการดำเนินงานโครงการแลนด์บริดจ์เชื่อมโยงทะเลอันดามันและมหาสมุทรอินเดียเข้ากับอ่าวไทยและมหาสมุทรแปซิฟิก ลดระยะเวลาในการเดินทางผ่านช่องแคบมะละกา ภายใต้แนวคิด One Port Two Sites ในระยะทางบก 90 กิโลเมตรทางภาคใต้ของไทย โดยนายกรัฐมนตรีหวังว่าโครงการนี้จะทำงานร่วมกับโครงสร้างพื้นฐานของ BRI และมีศูนย์ช่วยสนับสนุนการเชื่อมโยงในระดับโลก การเดินทางในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรียังได้พบหารือกับผู้นำต่างประเทศและบุคคลสำคัญ ได้แก่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง โดยทั้งสองเห็นพ้องกันในการเพิ่มพูนการค้าและการลงทุน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG ของไทย รวมทั้งจีนได้ยืนยันความร่วมมือกับไทยในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ การค้ามนุษย์และยาเสพติด รวมถึงแนวทางสนับสนุนซึ่งกันและกันในเวทีระหว่างประเทศ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาภูมิภาคและโลก นายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย ชื่นชมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยาวนานระหว่างไทยกับรัสเซีย พร้อมทั้งเห็นว่าทั้งสองฝ่ายควรเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกัน ทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคีมากขึ้น โดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โดยปี 2567 จะเป็นปีแห่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซีย นายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจีนยินดีส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจไทยจีนให้เพิ่มพูนทุกด้าน พร้อมส่งเสริมให้นักลงทุนจีนมาลงทุนในไทย และนายเจ้าเล่อจี้ ประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ให้ความสำคัญกับการเยือนของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ เพื่อเพิ่มพูนความร่วมมือทวิภาคีระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตลอดจนพร้อมร่วมมือกับไทยในกรอบพหุภาคี ทั้งกรอบอาเซียน และกรอบอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้พบกับภาคเอกชนไทยที่เข้าไปลงทุนในจีน เพื่อรับฟังสรุปผลการประชุมขยายโอกาสทางธุรกิจการค้าการลงทุนระหว่างไทยจีน และพบหารือกับบริษัทเอกชนของจีน เพื่อเชิญชวนมาลงทุน อาทิ ซิทิก CRRC Group Ping An Group Xiaomi Alibaba International Geely China Harbour Engineering จำกัด Eve Energy Huawei GDS Data และ Tencent เป็นต้น และในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาในงาน Thailand China Investment Forum โดยย้ำถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศไทยให้มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ พร้อมยกระดับความร่วมมือไทยจีน นำความรุ่งเรืองสู่ประเทศและภูมิภาคเอเชีย
จากนี้ต่อไป ผมขอประกาศว่า ประเทศไทยเปิดแล้วครับ เราพร้อมที่จะให้นักลงทุนจีนเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศ รัฐบาลพร้อมที่จะนำนักลงทุนไทยออกมาร่วมกับรัฐบาลเพื่อมาเชื้อเชิญนักลงทุนจีนและนักลงทุนอีกหลายๆประเทศให้เข้าไปร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้ไปถึงจุดที่ประเทศไทยควรที่จะมีศักยภาพ เราเป็นพี่น้องกัน เรามาทำค้าขายกัน เรามีมิตรไมตรีที่ดีให้ต่อกันมาโดยตลอด ประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เล็กแต่มีศักยภาพสูง เราเป็นน้องคนหนึ่งของประเทศจีน ซึ่งจะช่วยกันเดินไปข้างหน้าควบคู่ไปกับพี่ใหญ่ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก เราขอร่วมเดินทางไปกับประเทศจีนบนเส้นทางที่ท้าทายและทำให้โลกของเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับขอบคุณครับ
และกล่าวถ้อยแถลงในพิธีลงนามหนังสือแสดงเจตจำนงว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและ8พันธมิตรชั้นนำของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งนายกรัฐมนตรีหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ของทุกฝ่ายพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ทางการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังซาอุดิอาระเบียเพื่อเข้าร่วมประชุมครั้งประวัติศาสตร์ 33 ปีความสัมพันธ์อาเซียนและคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับซึ่งเป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ของทั้งสองภูมิภาคที่มีฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมีอัตราการเจริญเติบโตสูงอย่างต่อเนื่องและประชากรรวมกันกว่าอีก700ล้านคนจึงเป็นตลาดที่มีศักยภาพและกำลังซื้อสูงมีโอกาสและช่องทางให้ภาคเอกชนของไทยได้ขยายธุรกิจนายกรัฐมนตรีได้แสดงศักยภาพและความพร้อมของไทยในการร่วมมือแบบหุ้นส่วนที่สร้างสรรค์เพื่ออนาคตร่วมกันที่ยั่งยืนโดยเน้นสาขาสำคัญที่ไทยมีศักยภาพเช่นอาหารพลังงานสุขภาพสภาพภูมิอากาศรวมถึงได้ใช้โอกาสนี้กระชับความสัมพันธ์ไทยกับกลุ่มประเทศ GCC ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียซึ่งยืนยันความตั้งใจในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวรวมถึงพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนไทยกับซาอุดิอาระเบียให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มีการพบกับภาคเอกชนยักษ์ใหญ่ 4 บริษัทได้แก่ Saudi Agricultural and Livestock Investment Company หรือ SALIC บริษัทที่ครบวงจรด้านการเกษตรและปศุสัตว์พร้อมส่งเสริมความร่วมมือและประสงค์ให้ไทยเพิ่มการลงทุนในซาอุดิอาระเบีย กองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะ Governor of the Public Investment Fund หรือ PIF ซึ่งเป็นกองทุนของรัฐบาลที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลก โดยไทยกล่าวถึงช่องทางการลงทุนระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ทั้งพลังงาน โรงกลั่น โครงสร้างพื้นฐาน และโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่ง PIF ได้แสดงความสนใจ ซาอุดิอารามโค บริษัทด้านพลังงาน และปิโตรเลียมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีภาคเอกชนไทยลงนามความร่วมมือด้านพลังงานร่วมกันแล้ว และคาดว่าจะยกระดับความร่วมมือด้านพลังงานได้มากยิ่งขึ้น Saudi Arabia Basic Industry Corporation หรือ SABIC บริษัทอุตสาหกรรมเคมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ได้แสดงความพร้อมที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือด้านปิโตรเคมีกับไทย การเดินทางครั้งนี้สะท้อนการทำงานของนายกรัฐมนตรีที่ตั้งใจกระชับความร่วมมือทั้งด้านทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อต่อยอดความร่วมมือกับซาอุดิอาระเบีย และกลุ่ม GCC รวมถึงแสวงหาความร่วมมือกับภาคเอกชนผลักดันการลงทุนด้านพลังงาน พลังงานสะอาด ปิโตรเคมี การเกษตร ปศุสัตว์ และความมั่นคงด้านอาหาร ซึ่งจะช่วยเสริมมูลค่าการค้า เพิ่มโอกาสการลงทุนให้ไทยและซาอุดิอาระเบียมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ ส่งผลถึงการกระจายรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีขึ้น